สวัสดีครับ เมืองแห่งความสิ้นหวัง ไป สิ้นหวังขนาดไหน ต้องไปช่วยลิเลีย เฮ้ยออด ไอ้พวกเวน เจอกูนี่ เอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย มันมาเยอะว่ะ เหมือนจะเยอะ เอ้ย เอ้ย เออล่ะ
何もない街。
ในเมืองที่ว่างเปล่า
旅人は
นักเดินทางไกล
壊されて石柱の隣で
เอ้ย นักเดินทางได้พบกับสหายผู้เงียบขรึมของเธอ
黙り込んでいる仲間を何万回もの戦いの中、
ข้างเสาหินที่ถูกทำลาย แม้จะผ่านการต่อสู้
モンスターの群れに襲われ
มานับหมื่นครั้ง
傷だらけになったとしても、
และร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลจากการต่อสู้กับปีศาจ
この星にいる限り
แต่ตราบใดที่ยังอยู่บนดาวดวงนี้
彼女は生き延びる。
เธอก็ยังมีชีวิตอยู่ได้
だから黙って。
หุบปาก คิดเหรอว่าแค่มีชีวิตรอดก็สามารถ
命さえあれば、彼女が今まで経験してきた痛みや病気、
ก็จะสามารถ ลบล้างการบาดเจ็บ
飢えや苦しみがなかったことになるわけ。
ความหิวโหยและ เจ็บปวด และฝันร้ายทั้งหมดที่หล่อนต้องเผชิญได้หรือไง
ヘリア、
ลิเลีย เธอเป็นอะไรไป
どうしたの？
ทำไมถึงยังนิ่งอยู่ท่ามกลางฝูงปีศาจล่ะ
モンスターの群れの中でじっとしてたら危ないでしょ。
มันจะโดนแดกแล้ว ปีศาจ ปีศาจมาแล้ว
モンスターが来たの。
เราต้องต่อสู้
戦いに備えて、
โคลารี
コラリ、
พวกเราต้องเตรียมตัวให้พร้อม
準備しないと。落ち着いてヘリア。
ลิเลีย ปีศาจถูกกำจัดแล้ว
モンスターはもう倒された。
การต่อสู้จบลงแล้ว
戦いは終わったよ。戦いが
การต่อสู้จบงั้นเหรอแล้วเหรอ
終わったの。
สงครามจบลงแล้ว เราชนะแล้วใช่ไหม โคลารี
コラリ。ヘリア。
ลิเลีย ขอโทษ ขอโทษนะ นี่เป็นแค่การต่อสู้ธรรมดา ชัยชนะของพวกเราก็แค่ชั่วคราว
一時的。
งั้นเหรอ นั่นสินะ บทไอ้บนดาวแห่งนิรันดร์ดวงนี้ ไม่มีอะไรจบสิ้น
永遠の星にいる限り、
เมื่อชนะ การต่อสู้ครั้งนี้ ก็ยังมีการต่อสู้ครั้งต่อไป
すべてが終わりなんて来ない。
ไม่มีที่สิ้นสุด
一つの戦いに見て、
ดูสิ เสาหิน
かつてみんなが希望を託した祈りの柱も、
เอ้ยไม่ใช่สิ ดูสิเสาอธิษฐาน
もう瓦礫の破片しか残ってない。
ที่ทุกคน เคยฝากความหวังเอาไว้ ตอนนี้เหลือแค่ซาก
私たちの希望みたい。
ปรักหักพัง เหมือนกับความหวังที่หาไม่เจออีกต่อไป
姿を消してしまう。私たちは
แบบนี้เรายัง
まだ勝てるの？
จะชนะสงครามได้อีกหรือเปล่า โคลารี
コラリ。彼女がその質問を口にした。
นี่เป็นครั้งที่สามที่เธอถามคำถามเดิม
これでさん。
นักเดินทางรู้ดีว่าสหายของเธอต้องการแค่กำลังใจ
旅人は知っていた。仲間はただ
บนดาวแห่งนิรันดร์ดวงนี้
自分からの励ましを求めているだけだ
หล่อนยังมีเวลาอีกมากมายไม่สิ้นสุด
そ
ดังนั้น
旅人は
นักเดินทางจึงให้คำตอบอย่าง
揺るぎない意志で
หนักแน่น
答えを選びた。
เราจะชนะในสงครามนี้ ยืนกรานที่จะบอกความจริงกับลิเลีย เอ้ย อันสุดท้ายมันคืออะไรวะ ลองแล้ว
ヘリア。
ลิเลีย สงครามครั้งนี้ ยืดเยื้อ
長い間続いてきた
นี่ จะไม่มีวันจบสิ้น
この果てしない
เช่นเดียวกับชัยชนะที่ จะไม่มีวันมาถึง
終わりなんて訪れない。
ไอ้เหี้ยมึงก็พูดกันเนี่ย โอเค <laughs>
どうして
พูดตรงแม่งรำคาญแล้ว ทำไมโคโรลีทำไมกัน แต่ทั้งที่ฉันทำอะไรไปตั้งมากมาย
どうしてだろう。私、
ขนาดนั้น
すごく私は
ฉันอยากปกป้องทุกคน
みんなとこの地を守るために戦いたい。
และต่อสู้เพื่อ ผืนแผ่นดินนี้ แต่เมืองนี้กลับกลายเป็น โซ่ตรวนและกรงขัง
この街はみんなの枷と檻になった。
สำหรับทุกคน เสบียงและอาหารเหลือน้อยลงเรื่อยๆ
食料の補給も尽きて、
ทุกคนที่เตรียมใจต่อสู้ก็ค่อยๆหายไป
戦おうとする人もどんどんいなくなって。
เหลือเพียงซากปรักหักพัง
戦い続ければ
ฉันเคยเชื่อว่าตราบใด
いつか戦争を終わらせることができるって信じてた。
ที่ฉันสู้ต่อไป สักวันจะหยุด ไฟสงครามได้
力が報われて
ฉันบอกตัวเองว่าความสามารถของฉันต้องได้ผล
運命をつかみ取れるって自分に言い聞かせてた。
เพื่อให้ฉันสามารถ กุม กุมโชคชะตาของตัวเองได้ แต่ว่า แต่ว่า
停滞した永遠の中じゃ
ในความเป็นนิรันดร์ที่หยุดนิ่ง
何もかも
ทุกสิ่งที่ฉันทำล้วนผิดพลาด ความเจ็บปวด
私は死なないから。
ความหิวโหย
痛みも飢えも犠牲も
อะไรวะ
勇気も時間も苦労もどうでもよかった。
หิวโหย การเสียสละ ความกล้าหาญ เวลา และความเหนื่อยละยากของฉัน ไม่มีความหมายอะไรเลย เพราะฉันไม่มีวันตาย แต่มือทั้งสองของฉัน กลับว่างเปล่าอยู่ตลอด
ヘリア、
ลิเลีย เธอทำได้ดีมากแล้ว
あなたはもう十分力を尽くした。
อย่าบ่นมากอีดอก ไม่ คนที่ทำได้ดีคือเธอต่างหาก
それはあんた。
ตลอดตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอคอยให้กำลังใจ
あんたは迷う私を励ましてくれたよ。
ฉันในยามที่ฉันสับสน และปลอบประโลมฉันด้วย
くじけた私を
ความเชื่อมั่นเวลาที่ฉันลังเล
慰めてくれたよ。
เธอเคยบอกว่าเชื่อในตัวฉัน
そして
ดังนั้น ฉันจึงไม่อยากให้
私を信じるって言ってくれたんだ。
ฉันจึงไม่อยากทำให้เธอผิดหวัง
だから、でも私は、
แต่ฉันไม่ ลิเลีย ฉันไม่ได้ดีอย่างที่เธอคิดหรอก
私は、航海の中で
ฉันมอง
あんたの戦う姿、
ดูเธอสู้
進み続ける背中を見てて分かった。
ถวายหัวโดยไม่ยอมหยุดพักท่ามกลาง
時の波に負けずに
ควันไฟ ฉันรู้ว่ามีเพียงเธอเท่านั้นที่สามารถ
前へと進んでたのあんただけだった。
ผ่ากระแสแห่งกาลเวลาได้ ในฐานะที่ฉันได้แต่ดิ้นรนอยู่ใน
深淵の中でもがき続けただけに過ぎない。
เหวลึก
コラリー、
โคลารี
私はあんたとは違って
ฉันไม่เหลือเธอฉันฉันไม่เหมือนเธอ ฉันเป็นแค่คนขี้ขลาด
ただの臆病者で
เป็นคนที่ล้มเหลว
敗者なんだ。違う。
ไม่ ไม่จริง สักหน่อย
そんなことない。
เธอไม่ใช่คนล้มเหลว
ヘリアは敗者でも
และไม่ใช่คนขี้ขลาดด้วย
でもない。
永遠の命を手に入れる前の人間は
ก่อนที่จะได้รับใช้ รับรับชีวิตอมตะ
ひゃくねん程度の寿命しか持ってない。
คนคนหนึ่งมีอายุขัยแค่ร้อยปี
数十年をかけて理想を貫けば、
ถ้าพวกเขาใช้เวลาหลายสิบปี
誰もがその信念を称賛してくれる。
ในการยึดมั่น อุดมการณ์ของตัวเอง ใครๆ ก็ต้องชื่นชมในความเชื่อมั่นอันแรงกล้าของพวกเขา ถูกต้องแล้วน้อง
なのに
และเธอก็อยู่ที่นี่เพื่อปกป้อง
ヘリアはここでこの街を
เมืองแห่ง
普通の人生の数倍もの時間を費やして
นี้มาหลาย ชั่วอายุคน เธอทำได้ดีมากแล้ว
守り抜いてきたじゃない。
ลิเลีย
もう十分だよ。
นี่คือความจริง ไม่ใช่คำปลอบใจ
これは慰めなんか。でも
แต่ฉันอยากทำให้ดีกว่านี้เหมือนกับเธอ
あんたみたいにもっとうまくやりたい。
เธอที่เป็นอมตะเหมือนกับฉัน
私と同じ永遠の命を持ってるのに。
สามารถวิ่งไปบนเส้นทางที่มองไม่เห็นจุดหมายได้ยังไง
あんたはどうしてゴールが見えない道で未来と明日を語るのが
ทั้งๆที่หล่อนเป็นยัยโง่ที่
大好きなバカが
ชอบพูดถึงอนาคตและและวันพรุ่งนี้มากที่สุด
数百年も続いた戦火の中で
แต่กลับถูกทิ้งไว้กับความสิ้นหวัง
こんなに絶望するなんて。
ในสงครามที่ไม่เคยสิ้นสุดมาตลอดหลายร้อยปี
バカヘリア、
ยัยโง่ ลิเลีย ถ้าฉันเป็นคนถ้าฉันเป็นเหมือนเธอจริงๆ
私が本当にあなただったら、
ฉันคงทำได้
あなたぐらいうまくできてなかったと思うよ。
ไม่ดีเท่าเธอหรอก
私ぐらい
ฉัน ฉันไม่เข้าใจ
私はこの世で
เพราะฉันเป็นคนที่กลัวความยุ่งยากมากที่สุด
一番の面倒くさがりだからね。
ทำอะไรตามใจตัวเอง
趣味のことじゃないと動かないし、
ตลอด วันๆเอาแต่
毎日心地いい隅っこでサボることを唯一の楽しみにしてる。
หามุม สบายๆ เพื่อแอบอู้ ไม่ว่าโลกจะเกิดอะไรขึ้น
世界に何が起きても
ก็ไม่เกี่ยวกับฉัน
私でも、
แต่มีคน
そんな私だけの世界に
บุกเข้ามาใน มุมเล็กๆของฉัน
誰かが入り込んだの。
พร้อมกับพับ
希望や未来、
พร่ำเพ้อเรื่องความหวัง
世界を救うって叫びながら、
อนาคต และการกอบกู้โลก
暖かいソファーに座ってる私を引っ張って、
แล้ว ลากฉันออกไปจาก โซฟาอันแสนสบายที่อบอุ่น
朝ごじの訓練場と
เพื่อให้ไปที่สนามฝึก
朝にじの自習室まで連れ出して、
ตอนตีห้า และต้องอ่านหนังสือตอนตีสอง
腹立たしい。
น่ารำคาญชะมัด ไอ้เหี้ยไม่ต้องหลับต้องนอนถึงขนาดนั้น <laughs> หล่อนดึงฉัน
彼女はひたすら私の手を引っ張って走り続けた。
ให้วิ่งไป ตลอดทาง แต่ที่น่าเสียดายคือ
でも残念なことに、
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน
それだけの時間を費やしても、
เราก็ยังไม่หยุด เราก็ยังไม่เห็น
スタートラインに聞いた時に望んだゴールは見えなかったの。
จุดหมายที่หวังไว้ตั้งแต่ตอนออกเดินทาง
しかも
ซ้ำร้าย
大きな犠牲まで払った。
ยังต้องแลกมาด้วยราคาที่ไม่น้อยอีกต่างหาก
それでも
แต่บนเส้นทางนี้
彼女のおかげで
หล่อนทำให้ฉันเห็นว่าโลกใบนี้มีแสงแดดที่อบอุ่น
私はその道で太陽の眩しさと
ดอกไม้ใบหญ้าที่สวยงาม
花や草の輝きを知った。
ผู้คนที่เราเคยช่วยเหลือต่างก็ยิ้มและโบกมือให้เราอยู่ข้างทาง
私たちが助けた人々は道沿いで微笑みながら手を振ってくれる。
และฉันอยากยิ้มให้กับ
そして
วันดีๆที่
その背後では
ฉันพบตัวเองอยู่ในนั้น
笑顔にぴったりなオヘリア。
ลิเลีย ยัยโง่ที่เหมือนเธอคนนั้น
あなたによく似たバカが
เป็นคนเปลี่ยนแปลงฉัน
私を変えてくれた。
ทำให้ฉันเริ่มสังเกตเห็น
この世界の景色と
ทิวทัศน์ที่โลกใบนี้มอบให้ฉัน
私の行動で変わる景色に
และการเปลี่ยนแปลงของมันที่เกิดจากการกระทำของฉันด้วย
気づかせてくれたんだ。
だから
มันก่อสร้างอะไรวะเนี่ยโอ้
自分の意志を証明するのに
ดังนั้น เราไม่จำเป็นต้อง
結果なんて必要ない。
มีผลลัพธ์มาพิสูจน์ความตั้งใจของตัวเอง
目的地までの道を進む中で、
เพราะบนเส้นทางที่มุ่งสู่เป้าหมาย
私たちは何度も
เราได้
自分の意志を選択し
ตัดสินใจและลงมือทำ
行動する。
นับครั้งไม่ถ้วน
それが運命をつかむ瞬間なの。
ตามความตั้งใจของตัวเองแล้ว และนั่นคือช่วงเวลาที่เราได้ไขว่ได้คว้าโชคชะตาเอาไว้
希望は道の果てじゃなくて、
ความหวังไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทาง
私たちの心にあるもの。
แต่อยู่ในใจของเรา เธอไม่จำเป็นต้อง
終わらない戦火と
ไล่ตามอนาคตที่ใฝ่ฝันในสงครามที่ไม่มีวันสิ้นไม่มีวันจบ
何もない街の中で、あなたの未来を求め続けなくてもいい。
และเมืองร้างที่ที่กำลังจะพังทลาย
前に立つあなたを見た時から分かってたよ。
เมื่อเธอยืนอยู่ตรงหน้าฉัน ฉันก็รู้ว่าไม่ว่า
いくら時が過ぎても、
เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน
みんなを守るあなたの決意は変わらないってね。
ความตั้งใจที่จะปกป้องทุกคน ของเธอจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
だって、
เพราะไม่ว่าจะอยู่ในโลกไหน
どこの世界にいても、
เธอก็ยัง
ヘリアは意地っ張りなバカで、
คงเป็นคนโง่ที่ดื้อรน
勇敢な戦士だから。
และเป็นนักรบผู้กล้าหาญด้วย
コラリー、
คุราลี
私は
ฉันเชื่อ
いつか戦争が終わって
ฉันเคยเชื่อว่า
みんなのことを守れる
สงครามจะจบลง
ずっと信じて。
และฉันจะสามารถปกป้องทุกคนได้ แต่แต่หลังจากผ่านไปนานขนาดนี้
長い時を過ごす中、
ดูเหมือนฉันจะลืมไปแล้วว่าทำไมตัวเองถึงมาอยู่ที่นี่
自分が何度も武器を手にした理由さえ忘れてたような気がする。
และไกวเกว่งอาวุธซ้ำแล้วซ้ำเล่า
希望を抱くこと、
ความหวังและการเชื่อในอนาคตก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด
未来を信じること、間違いじゃないよね。
สิ่งที่น่ากลัวคือบนดาวแห่งนิรันดร์ดวงนี้
この不死の星にいる限り、
ฉันไม่สามารถทำลายกำแพงที่
永遠の壁は壊せない。
ยั่งยืนนี้ได้ ทุกความคาดหวังจะกลายเป็น
すべての期待はいつか自分を絶望させる檻になる。
กรงขังที่ทำให้ฉันท้อแท้ในที่สุด
だって
เพราะความเป็นนิรันดร์
永遠は長すぎる。
นั้นยาวนานเกินไป เหมือนหยดน้ำที่ทำให้หินก้อนได้
雨だれ石を貫くように、時間の力は本来正しかった選択を
หินก้อน ได้ ในที่สุด ฉันไม่เคยคิดมาก่อนว่าพลังแห่งกาลเวลาจะทำให้ทางเลือกที่สวยงามกลายเป็นความ
間違いに変えるなんて、そんなこと想像すらしてなかったよ。
ลวง
道に終わりはない。
เส้นทางนี้ไม่มีไม่มีที่สิ้นสุด
そう夢見る明日も数えきれない。
ในฐานะที่ฉันมีวันพรุ่งนี้
その中で
นับไม่ถ้วนให้จินตนาการ
泡のような結末にたどり着いて、
ถึงผลลัพธ์
頑張り続けるように自分を欺く日がたくさんあった。
ก็มีวันที่ปล่อยให้มัน กลายเป็นความหวังที่สูญสลายไปนับไม่ถ้วน
結局この道は
เพื่อหลอกตัวเองให้ยืนหยัดต่อไปเช่นกัน
私の執念と意志
ดังนั้นแล้วเส้นทางนี้คือความยึดมั่นถือมั่นหรือเจตจำนงของฉันกันแน่
だったんだ。あんたの言う通りだね、
เธอพูดถูก กุลลี
コラリー。
ความหวังไม่ได้อยู่ที่จุดสิ้นสุดของเส้นทาง
希望は道の果てじゃなくて
แต่อยู่ในใจฉัน
心にあるんだ。
ความหมายของสิ่งที่ฉันทำไม่ได้
私の行動に終わらない未来が与える意味なんていらないよ。
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่ ความหมายของสิ่งที่ฉันทำ
じゃないと
ไม่จำเป็น
何もできなくなる。
ต้องรอให้อนาคตที่ไร้ที่สิ้นสุดมาตัดสิน ไม่งั้นฉันคงทำไม่สำเร็จสักอย่างแน่ เออ เข้าใจสักทีนะยัยโง่
そうだよ、バカ。
หางฟูๆของเธอ บัดไปที่หนองของเพื่อนเบาๆ น่องของเพื่อนเบาๆ ลิเลียถึง ลิเลียดึงสติกลับมาจากห้วงความคิด และมองรอยยิ้มที่สดใสของโคลาลี ราวกับว่าไม่ว่าจะเป็นหมอกหนาที่ยากจะปัดเป่าเพียงใด โคลาลีก็จะสามารถส่องสว่างเส้นทางของเธอได้
時間に変えられないようにもがいてきたけど、
ฉันต่อสู้ดิ้นรนไม่ให้ตัวเองเปลี่ยนแปลง
いつの間にか
ไปตามกาลเวลา
終わらない永遠の中で
แต่ในที่สุดก็ละทิ้งการเปลี่ยนแปลงของเวลา
時間を変えることを諦めてたんだね。
ในความเป็นนิรันดร์อันไม่สิ้นสุดอย่างเงียบๆ
ん
อืม ทำไมกันล่ะ
だったら一つ
ฉันจำได้ว่าเธอเคยสัญญาว่าจะช่วยทำให้ความปรารถนาของฉันเป็นจริง
お願いを叶えてくれるって約束したよね。
ความจำ
あれから何百年も経ったのに、
ไม่เลวนี่ยายโง่ ลิเลีย
バカヘリアのくせに
ผ่านไปหลายร้อยปีก็ยังไม่ลืมเลยแฮะ
物覚えが変だね。
ว่ามาสิ
言ってみて。
จอมมารโคลาลี
大魔王コラリー様に二言はないよ。
ผู้ยิ่งใหญ่ รักษาคำพูดอยู่แล้ว
私を
ฉันอยากให้เธอพาฉันออกไปจากดาวดวงนี้
この星から連れ出して、
เพื่อยุติคำสาปที่เรียกว่าอมตะ
無人終わらせるために。コラリー、
โคลาลี เธอบอกว่าตัวเองเป็น
あんたは竜の血を引く旅人で
นัก เดินทางเผ่าพันธุ์มังกร
宇宙で旅をする力を持ってるって言ってたよね。
ที่มีพลังในการเดินทางข้ามข้ามดวงดาว
私を
ฉันอยากให้เธอช่วยพาฉันออกจากดาวดวงนี้
この星から連れ出して。私は
และค้นหา
宇宙にある普通で平凡な星を見つけて
ดาวธรรมดาธรรมดา สักดวงในจักรวาล
文明の種をまく。
เพื่อหว่านเม็ดพันธุ์แห่งอารยธรรม
連れ出す。
ไปจากที่นี่
ここから離れれば
หากไปจากที่นี่ เธอจะต้องตาย
彼女は死ぬ。
นักเดินทางเข้าใจความหมายของความตาย
旅人は死の意味をよく知っている。
มันเจ็บปวดยิ่งกว่าความเสียใจ
それは
และโหดร้ายยิ่งกว่าความสิ้นหวัง
後悔よりも苦しくて、永遠の命に終止符を打ちたい。
ฉันอยากยุติชีวิตอันเป็นนิรันดร์ เพื่อให้
そうすれば
เวลาของฉันไม่
私の時は停滞する川じゃなくなる。
เป็นเหมือนสายน้ำที่นิ่งสงบอีกต่อไป
私たちの道は世界と共に
เราจะก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับโลก
前へと進めるんだ。ヘリア、
ลิเลีย การยุติความเป็นอมตะ
永遠の終わりは
หมายความว่าสักวัน
いつかお互いのそばから離れることを意味するのよ。
เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอีก ดังนั้นถ้าฉันตายต่อหน้าเธอ
だから聞きたい。
โดยที่ยังไม่ทันได้บอกลา
もし私が。コラリー。
โคลาลี
あなたは
ฉันอยากรู้ว่าเธอจะทำยังไง
どうする？あんたはたった一人の友達で、
เธอคือเพื่อนคนเดียวของฉัน
長い時間の中で
เป็นคนที่สำคัญที่สุดตลอดช่วงเวลา
一番大切な存在だ。
อันยาวนานของฉัน
この永遠の紛争の中で
การที่ ฉันต้องพึ่งพาเธอ
あんたを頼りにする気持ちはずっと変わらなかった。
เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งเดียวที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงท่ามกลางความขัดแย้งอันไม่สิ้นสุด
あんたを失ったら私はどうなるのだろう。
ฉันจินตนาการไม่ออกเลยว่าถ้าต้องสูญเสียเธอไปจะเลวร้ายแค่ไหน ถ้าขัดจังหวะเธอ ชีวิตนิรันดร์ก็จะไม่มีการจากลา เชื่อในสิ่งที่ลิเลียยังไม่ได้เอ่ยออกมา ถ้าขัดจังหวะเธอ ชีวิตนิรันดร์ก็จะไม่มีการจากลา เชื่อในสิ่งที่ลิเลียยังไม่ได้เอ่ยออกมา ตอบอันไหนวะไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจ เอาอันที่สองแล้ว
でも
แต่ลิเลีย
ヘリア、
เธอลุกขึ้นสู้แม้จะถูก
訓練機構に何度ボコボコにされても立ち上がってたあなたなら、
หุ่นยนต์ฝึกซ้อม อัดจนน่วม อัดจนล้ม
幾世紀も続いた長い戦いを耐え抜いたあなたなら、
นับครั้งไม่ถ้วน แถมยัง ฟันผ่าการต่อสู้ที่
悲しみで立ち止まったりしない。
ยาวนานหลายศตวรรษมาได้
そうでしょう。
เธอคงไม่ปล่อยให้ความสุข เธอคงไม่ปล่อยให้ความเศร้ารั้งตัวเธอรั้งตัวเองไว้หรอกใช่ไหม แต่คุราลี
コラリー、
ฉันจะ
私たちには大事な思い出と
คิดถึงความทรงจำอันล้ำค่าของเรา
まだ叶えてない理想がある。
และเส้นทางที่
私はきっと
ยังไม่สิ้นสุด
自分を悲しみの中から引っ張り出すはずだよ。
ฉันจะบังคับตัวเองให้ค่อยๆเดินทาง
そして
เดินออกจากการ
あんたとの約束を守るために
เดินออกจากความเศร้า
前に進む。
และก้าวต่อไปตามคำคำสัญญาระหว่างเรา
いつか
จนกว่าฉันจะได้พบกับเธออีกครั้งในความตาย
死の世界であんたと再会するまでね。
ลาก่อน เพราะเธอคือคนที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลาอันยาวนาน
だってあんたは長い時の中でずっと一番大事な人だったから、
ของฉัน และฉันไม่อยากทำให้เธอผิดหวัง
失望させたくないんだ。ヘリアは本当にバカだね。
เธอนี่โง่ชะมัดลิเลีย
でも私は信じるよ。
แต่ฉันรู้ว่าเธอเป็น
ヘリアなら
แต่ฉันรู้ว่าถ้าเป็นเธอต้องทำได้แน่
きっとできるって。本当は
อันที่จริงคนที่กลัวความโดดเดี่ยวและ
孤独を怖がって別れを嫌ってたのは
และและเกลียดการจากลาคือฉันต่างหาก
いつだって私だった。
ฉันต้องการให้พวกเราให้พวกเธออยู่เคียงข้าง
あなたたちにそばにいてもらいたかった。
และอยากเห็นรอยยิ้มของพวกเธอ
あなたたちとあなたたちに
ฉันอยากให้พวกเธอมีความสุข
幸せになってほしかった。じゃあ
ถ้างั้นคุราลี
コラリー、私を連れ出してくれる？
เธอ เธอจะพาฉันไปจากที่นี่ไหม อ่า ไม่ใช่แล้วนะเนี่ย อะไรเนี่ย
スノギオ。
รับปากเธอ
約束通りあなたを連れ出すよ、
ฉันจะพาเธอไปจากที่นี่
ヘリア。
ฉันสัญญา ลิเลีย รับปากเธอ จากไปและละทิ้งชีวิตอมตะ ปฏิเสธเธออยู่ต่อ มันต้องตอบแล้วหรืออะไร
待って、選択肢が書き換えられた。
เดี๋ยวสิ ตัวเลือกมันเปลี่ยนไป ฝีมือใครกันแน่
一体誰の仕業？
ปฏิเสธเธออยู่ต่อและเลือกความเป็นอมตะ ไอ้เหี้ยแม่งช้อยเดียวกันหมดเลยอ่ะ <laughs> ชิบหายแล้ว อ้าว ชิบหายแล้ว อ้าว อ้าว ไปใหญ่แล้วอีเวนไปใหญ่แล้ว เอาไปเรื่อยแล้วตอนนี้
コラリー、
โคลีทำไมกัน
どうして？
ชิบหายแล้ว
違う、
ไม่ ไม่ใช่ฉัน
違うんだ。これは私の選択じゃない。
ไม่ได้เลือกแบบนี้ ชิบหายแล้ว เหี้ยหลอนเลยกู
人間は己の信念を金石にし、剣を一握りの羊毛を刃で断ち切る。宝剣の鋭さを証明するために、汝の信念を皆、永遠の贈り物に栄光をもたらすだろう。ならば第三の証を不朽の天秤に置くとしよう。これにて
และบททดสอบที่สามก็จบลงเพียงเท่านี้
第三の試練の幕を下ろそう。
ชิบหายแม่งจบไม่ดีนะเนี่ย <laughs> ใครเป็นคนทำอย่างนี้นะ ใครฝีมือใคร โคโรลีหน้าบูดได้ไหมเนี่ย สู้ไงสู้ก็ไม่จบอยู่ทำเหี้ยอะไรใช่ไหมล่ะ อยู่ที่อื่นไง ฆ่าตัวตายจบไปเลยนะครับ <laughs>
コラリー、
โคโรลีว้าว เธอผ่านบททดสอบทั้งหมดแล้ว
すべての試練を乗り越えたんだ。
แต่ว่ามันจบไม่สวยนะเพื่อนรัก มันจบไม่สวยเลย ภาพไปเนี่ย เห็นแต่มังกรพูด เฮ้ยโคโรลี อยู่อันดับสุดท้ายเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่มั้ง
間違いじゃないのか？
ใช่แล้วล่ะ เพราะว่าเลือกผิดชีวิต เลือกเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนั่นเอง
クリア時間は短かった。
ใช้เวลาแค่นี้เอง
どうして最下位なの？
จะเป็นอันดับสุดท้ายได้ยังไงอ่ะ
あれは私の選択じゃないし、
ฉันไม่ได้เป็นคนเลือก มันไม่ใช่ความต้องการของฉัน
私の意志でもない。
ผู้สร้างบททดสอบแก้ไขดัดแปลงตัวเลือกของฉัน
この試練を作った本人が私の選択肢を勝手に変えたんだ。それどころか、
ไม่ใช่แค่นั้น ผู้บรรยายยังเข้ามาแทรกแซงเรื่องราว
物語の語り部が無理やり干渉してきて、
และเปลี่ยนแปลงเจตจำนง
私の意志を改ざんした。
ของฉันด้วย ส่วนภาพลวงตาของ
二度も姿を見せたセナリアの幻影だって
อ่านไม่ออก ก็ ที่ปรากฏขึ้นสองครั้ง
偶然のバグじゃないと思う。
ก็ไม่ใช่แค่ความผิดพลาดโดยบังเอิญ
これで一つ確信できたよ。
เมื่อเป็นแบบนี้ ก็มีอย่างหนึ่งที่ฉันมั่นใจ
前の二つの試練と違って、
ไม่เหมือนบททดสอบ
だいさんの試練は
สองอันแรก
作り出された元凶なんかじゃない。
ภาพลวงตาในบททดสอบที่สามไม่ได้ถูกสร้างขึ้น
あれはゲームじゃなくて、
มันมันไม่ใช่แค่เกม แต่เป็นเหตุ
遥か遠い別の星で起きた真実だ。
ผลแต่เป็นแต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะจริงบนดาวเคราะห์อันห่างไกล
そうでしょう、
ฉันพูดถูกใช่ไหม
ナハラ。
ใครอะ ไม่รู้อ่านไม่ออก เออ
ナハラ。
เป็นชื่อที่คุ้นจัง ทำไมจู่ๆก็พูดถึงหล่อนขึ้นมาล่ะ
懐かしい名前。この遺跡の主で
เพราะ
試練を作りし者。
เบาะแสทั้งหมด บ่งชี้ไปที่หล่อน
そして
ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของ
これまでの茶番の黒幕。
โบราณสถานแห่งนี้ ผู้สร้างบททดสอบ และตัวการของเรื่องวุ่นวายทั้งหมดนี้
すべての手がかりが彼女を指して
นักเดินทางแห่งจักรวาล
宇宙を旅する
เผ่าพันธุ์มังกรก็ผู้เป็นอมตะ
不朽の流血。
จะเอาหลักฐาน
これ以上証拠を出す必要なんてないでしょう。
อื่นอีกไหม อ่านไม่ออกว่ะโทษที
異星より来たりし挑戦者、
ก้าวมาข้างหน้าสิ ผู้รับบททดสอบ
前へ進む。
จากดาวอื่น เธอจะได้รับทุกสิ่งที่เธอปรารถนา
君が望
ว้าวพูดได้จริงๆด้วย โรลี่รีบไปกันเถอะ อย่าให้หล่อนโกงสิ โกงอีก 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 ก่อนจะไปกันนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ลาก่อน ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ subscribe ให้เราชอบ